อ่าก็สวัสดีนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับเนาะวันนี้มาต้อนรับกันกับดอกหอซับนะครับต้นนี้นะครับกำลังบานนะครับเนาะหอซับนะครับจำไว้ว่านะครับ อ่าถ้าจริงๆอ่ะถ้ามันสมบูรณ์จริงๆนะครับก่อนจะบาน ก่อนจะบาน มันจะมีสีเหลืองๆเด่นมากนะครับไอหอซับเนี่ยนะครับเนาะแต่ต้นนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าใบมันห่อเกินไปนะครับเพิ่งเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับต้นนี้นะครับ เนาะของคุณพี่เขาสั่งไว้นานแล้วนะครับแต่ ยัง ยังไม่เห็นติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ให้สวยก่อนก็ได้นะครับตอนนี้มันยังไม่สวยนะครับต้นนี้นะครับหอซับต้นนี้นะครับนานแล้วนะครับ เออนี่ชุดนี้เลยนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะครับพอดีได้ใบก้ามปูมาใหม่ก็รอรอเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนาะเอานะครับวันนี้ก็มารีวิวกันเช่นเคยนะครับลูกค้าเรียกร้องมาจังนะครับสามต้นสองร้อยเก้าสิบนะครับนี่จัดให้เลยนะครับในชุดสามต้นสองร้อยเก้าสิบนะครับไม่มีค่าส่งนะครับไม่มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะครับ <laughs> บางคนเอ้าพ่อค้าคือไปเห็นปลายทางนี้ข่อยสิได้ จ่ายเงินอยู่หน้าบ้านบ่สะดวก อันบ่สะดวกโอนเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็ไม่เชื่อถือนะครับบางคนก็ไม่สะดวกโอนก็อย่างว่าเนาะบางคนก็โอนไม่เป็นนะครับผ่านมือถือนะครับอันนี้ผมก็โอ้ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่า เอ่อผมไม่ได้ไปสมัครนะครับไม่ได้สมัครกับบริษัทขนส่งนะครับไม่ได้สมัครเก็บปลายทางด้วยนะครับเนาะอ่าก็ต้องก็ผมก็ต้องวานท่านแหละครับถ้าเกิดว่าจะเอาจริงๆนะครับให้ท่านเช็คเครดิตผมก่อนนะครับ เช็คว่า ผมส่งจริงไหมนะครับเนาะผมส่งจริงไหมพ่อค้าคนนี้เชื่อถือได้ไหมนะครับเนาะแล้วก็ท่านค่อยไปหาร้านค้านะครับร้านค้าผมรับรองว่ามีอยู่ทุกบ้านนะครับแล้วก็ให้เขาโอนให้ก็ได้นะครับแล้วก็จำเวลานะครับจำเวลาที่โอนนะครับจำชื่อคนโอนไว้นะครับเนาะแล้วก็โทรบอกผมแค่นั้นแหละครับ นะก็จดชื่อจด ที่อยู่กันไว้นะครับก็แค่นั้นนะครับก็ส่งให้กันได้นะครับเนาะไม่มีอะไรยากเกินไป เอานะครับชุดที่หนึ่งนะครับนี่เลยสวยๆเลยครับวันนี้จัดโขดใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาให้ท่านนะครับพอที่จะเปลี่ยนกระถางเป็นสิบนิ้วถึงแปดนิ้วแปดนิ้วนี่ต่ำสุดนะครับแต่ท่านผมว่าแนะนำให้สิบนิ้วดีกว่านะครับอ่าสารอาหารเขาจะได้กินได้นานๆนะครับเนาะสิบนิ้วดีกว่านะครับเอาชุดที่หนึ่งนะครับเพราะว่าโขดมันยัดกระถางแล้วนะครับอันนี้ก็คือคิงไวโอเลตนะครับสวยๆนะครับดอกที่สองนี่ก็คือบัวชมพูเอ้ย บัวชมพูเนาะนะครับดอกที่สามนี่คือแดงกลวยขาวตัวนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับสามต้นนะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับไม่มีค่าส่งนะครับนี่ชุดที่หนึ่งนะครับ มาชุดที่สองนะครับชุดที่สองนี่ระฆังทองนะครับระฆังทองนะครับนี่ลงมาก็แดงแฉไลนะครับอันที่สามก็คือบัวชมพูนี่ตัวนี้นะครับดอกบัวชมพูนะครับนี่ อันนี้แดงแฉไลนะครับนี่นะครับนี่ชุดที่สอง สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับมาชุดที่สามนะครับชุดที่สามนี่นะครับอันนี้ก็คือคานเอ่อคาราเมลนะครับคาราเมลเหลืองแสงเทียนนะครับอันที่สามเนี่ยอันที่นี่ ห่อซับนะครับนี่ห่อซับนี่ครับอันนี้ดอกมัน ดอกมันคล้ายๆกับดอกมันจะตกนะนะครับเพราะว่าผมยกมาหรือว่าให้ลูกยกมาอันที่นี่อันที่ <laughs> ชุดที่สามนะครับนี่ก็สีเหลืองนะครับสีเหลืองโคนใหญ่มากนะครับชุดนี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับมาชุดที่สี่นะครับมีระฆังทองนะครับนี่ระฆังทองนะครับนี่เห็นไหมเอ่ย นะครับระฆังทองแล้วก็มาตัวนี้บัวชมพูนะครับแล้วก็แดงกลวยขาวตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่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 นะครับเห็นไหม นะครับ ชุดที่สี่นี่นะครับในราคานะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับ มาชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้านี่ ตัวนี้หายากเด้อนี่เด้อเห็นเด้อออกโอรสอย่างนี้นะครับหายากนะครับนี่นะครับแล้วก็ห่อซับนะครับนี่ตัวนี้นะครับ นะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับแดงตัวนี้ผีเสื้อนะครับแต่ไม่ใช่แดงผีเสื้อนะไม่ใช่ผีเสื้อตัวนู้นนะครับเนี่ยมัน ลายลายเนี่ยอย่างเงี้ย คล้ายๆกับแดงเวียดนามก็ไม่ใช่นะครับเป็นลูกไม้เปล่าเนี่ยเนาะ เอา ชุดที่ห้านะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับชุดที่หกนะครับนี่ก็มีตัวนี้นะครับนี่ นี่ตัวนี้นะครับแล้วก็มาสีขาวนะครับสีขาวนี่ซ่อนอยู่นะ เห็นไหมสีขาวนะครับ อ่าแล้วก็มา ตัวนี้นะครับนี่หางปลากัดนะครับ ของแท้เลยนะครับชุดที่หกนะครับ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับชุดที่เจ็ดนะครับมะระคังทองเออระฆังทอง นะครับบางคนว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหลืองมันออกชมพูชมพูนี่ นะครับนี่อย่างนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวก็จะบอก <laughs> เออมันอยู่กับธาตุอาหารด้วยนะครับแล้วก็แดงเลือดนกนะครับแล้วก็สีแดงนะครับแดงกลวยขาวดอกซ้อนนะครับตัวนี้นะครับอ่าสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับชุดที่เจ็ดนะครับมาชุดที่แปดนะครับอ้าวชุดที่แปดไม่ใช่ตัวนี้เอาตัวนี้นะครับใครจะรับก็รับนะครับนี่สองสองสีนะครับสองสี นะครับสองร้อยรวมส่งนะครับต้นนี้นะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับ สองร้อยรวมส่งนะครับ นี่ มาชุดที่แปดนะครับชุดที่แปด ชุดที่แปดนะครับนี่สีขาวแล้วก็บัวสวรรค์นะครับนี่บัวสวรรค์นี่เห็นไหมบัวสวรรค์นะครับนี่ตัวนี้นะครับ บัวสวรรค์ นะครับ แล้วก็สีขาวแล้วก็คาราเมลนะครับชุดนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบรวมส่งชุดที่แปดนะครับมาชุดที่เก้านะครับมีระฆังทองนะครับระฆังทองนี่ระฆังทอง แล้วก็ไอ้ดอกตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะผมก็จำไม่ได้ นี่ขาวร่องแดงแล้วก็ พอออกมาบานจริงๆแล้วมันจะยังไงเนี่ย นะสวยนะตัวนี้นะนะครับนี่ นะครับ สวยอยู่ครับแล้วก็แดงนะครับแดงเป็นพุ่มเป็นพวงเลยตัวนี้นะครับเนาะชุดที่เก้านะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับมาชุดที่สิบชุดสุดท้ายนะครับผมนี่ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็คือดอกอย่างนี้นะครับนี่ อ่ะดอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับสีเหลือง เหลือง เหลืองอะไรนี่หลายชั้นเลยนี่ นะครับอุ้ยเหลืองสวยงามนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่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 พอบานสุดแล้วโอ้โหสวย นี่นะครับ เอา โอ้ย <laughs> ชื่ออะไรนะนึกใช่บัวชมพูไหมนะครับมันก็คล้ายๆกันนะแต่มันยังไงดีแต่มันนี่มันหลายชั้นอะนะอันนั้นโอ้นั่นก็หลายชั้นเหมือนกันเนาะ อ่า บัวชมพูนะครับ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีอ่ะนะครับอันนี้ห้าต้นใครจะรับก็รับนะครับนี่ มีแต่ดอกมันยังไม่ออกนะครับแต่เพียงแต่โขดมันสวยพอดีแฟนเขาจับมานะครับนี่โขดมันสวยมากนะครับนี่แน่นกระถางต้องเปลี่ยนเป็นกระถางสิบนิ้วแล้วครับนะ ห้าต้นเนี่ยนะครับสี่ร้อยสามสิบรวมส่งนะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับค่าสีแล้วนะครับเนาะ อ่าใครจะเอาก็ทักมานะครับแต่ว่ามีมีต้นโขดสวยอยู่ต้นเดียวนะ นะครับนอกนั้นก็ นอกนั้นก็โขดไม่ ไม่ถือว่ากระสวยนะครับ <laughs> นะครับเออยังไงดีอะ เอาห้าต้นเนี่ยเอาสี่ร้อยยี่สิบพอเอสี่สี่ร้อยพอนะครับห้าต้นนี่สี่ร้อยพอใครจะเอาก็ทักมานะครับเนาะ เอามันไม่มีดอกเนาะเอาห้าต้นสี่ร้อยพอใครจะเอาก็ทักมานะครับกลุ่มนี้นะครับแล้วก็มีนี่ แฟนซีนะครับแฟนซี มีระฆังทองแล้วก็มีแดงแดงอะไรเนาะนี่ตัวนี้ ผมไม่มั่นใจนะตัวนี้มันเป็นแดงแล้วก็ อันนี้ อันที่แดงอะไรก็ไม่รู้นี่ นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแดงใบห่อๆเนี่ยแล้วก็เนี่ย ตัวนี้อีก อันนี้หางประกัดนะหางประกัดอันนี้แดงอันนี้ระฆังทองนะครับ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่ต้นใหญ่ๆนี่อันนี้ชมพูทรัพย์เจริญ อันนี้บัวชมพูนะครับ สี่ร้อยบาทส่งฟรีมันมีห่อซับแล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับสีขาวคือยอดนี้นะครับ นี่ อันนี้ห่อซับนะครับห่อซับก็คือดอกสีชมพูที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่าสองกระถางก็แปดร้อยบาทนะครับใครจะเอาก็ทักมาเด้อนะครับจากช่อง Bakhthong Channel นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับชวนชมก็ยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะคัดออกมาเรื่อยๆนะครับดอกไหนที่มีถึ <laughs> งจะคัดออกมาให้รีวิวถึงจะคัดออกมารีวิวนะครับถ้าไม่มีดอกแต่ถ้าพอรู้สีก็จะคัดออกมารีวิวเหมือนกันนะครับ <laughs> เอานะครับหลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปที่ลงวันนี้นะครับผมจะกดไปในไทม์ไลน์นะครับของ ไลน์ แล้วก็กดแชร์ไปทาง Facebook นะครับท่านสามารถได้ดูได้ทาง Facebook นะครับเนาะแล้วก็ขอบพระคุณนะครับคนที่ติดตามมาจาก TikTok นะครับขอบพระคุณนะครับคนที่ติดตามมาจาก YouTube ด้วย Facebook ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆผมสวัสดีครับ